ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมา Lao Hai Fang ต่อไปครับขอบคุณครับ เรือดำน้ำไททันสูญหายไป อาจจะมาจากอาถรรพ์จากเรือไททานิกหรือไม่ เรื่องนี้โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ลุ้นชะตากรรมห้าผู้โดยสารบนเรือดำน้ำไททันสูญหายไปอย่างปริศนา ทีมค้นหากำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาเรือดำน้ำไททันเรือดำน้ำเชิงพาณิชย์ของบริษัท Ocean Gate Expeditions เพื่อการเที่ยวชมซากเรือไททานิกที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกนอกชายฝั่งแคนาดาและก็ได้หายไประหว่างการดำลงไปที่ซากเรือไททานิกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยามชายฝั่งของสหรัฐระบุว่าสัญญาณการติดต่อกับเรือดำน้ำขนาดเล็กได้หายไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีหลังจากที่มีการดำน้ำกลางมหาสมุทรแอตแลนติก และบนเรือนั้นมีอากาศเหลืออยู่ไม่ถึงสามสิบชั่วโมง และล่าสุดสื่อของสหรัฐรายงานโดยอ้างถึงอีเมลภายในของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิว่าเครื่องบินของแคนาดาได้ยินเสียงกระแทกในช่วงเวลาสามสิบนาทีจากบริเวณที่เรือดำน้ำหายไป การติดต่อกับเรือดำน้ำที่ขาดหายไปเมื่อวันอาทิตย์เนื่องจากเรือดำน้ำไททันนั้นได้จมดิ่งลงไปถึง สามพันแปดร้อย เมตรนอกชายฝั่งนิวฟันแลนด์ประเทศแคนาดา เครื่องบินและเรือระหว่างประเทศก็ได้เข้าร่วมกันค้นหาซึ่งเป็นการปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ที่ดำเนินการจากเมืองบอสตันรัฐเมสซาชูเซตส์กำลังพยายามค้นหาตำแหน่งเรือและคนทั้งห้าบนเรือ และล่าสุดหลังจากที่เรือดำน้ำไททันของบริษัทโอเชียนเกตในสหรัฐอเมริกาที่สูญหายไประหว่างพาลูกเรือดำดิ่งสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีรายงานว่าหน่วยยามชายฝั่งได้แจ้งว่าพบเศษซากชิ้นส่วนที่คาดว่าเป็นของเรือดำน้ำไททันใกล้กับพื้นที่ค้นหาเรือไททานิกหลังจากที่ใช้หุ่นยนต์ดำน้ำลึกลงไปสำรวจ ทั้งนี้จะมีแถลงการณ์โดยผู้เชี่ยวชาญได้รวบรวมข้อมูลเพื่อยืนยันว่าเศษซากเรือที่พบเป็นจำนวนมากเป็นของเรือไททันหรือไม่ ซึ่งเรานั้นมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับ แต่การจมหายไปอย่างไร้การติดต่อของเรือดำน้ำขนาดเล็กไททันนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับคำสาปที่ล่ำลือเกี่ยวกับการจมหายของเรือไททานิกหรือไม่ ซึ่งคำสาปที่ผู้คนต่างเล่าลือกันมาเป็นร้อยปีนั้นจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ มีผู้คนไม่น้อยในเวลานั้นเชื่อกันว่าคำสาปอาถรรพ์มัมมี่เจ้าหญิงแห่งอียิปต์ที่ใครครอบครองต้องมีอันเป็นไป ไม่เว้นแม้กระทั่งเรือไททานิก การจมลงของเรือสำราญที่หรูหราที่สุด โดยมีการกล่าวว่านี่เป็นเรือที่ไม่มีวันจม ซึ่งเป็นเรือโดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรือไททานิกได้ถูกปล่อยลงน้ำเป็นครั้งแรก ซึ่งเรือลำนี้มีกำลังแรงขับสูงถึง สี่หมื่นหกพัน แรงม้า ซึ่งนับว่ามากที่สุดในยุคสมัยนั้น เรือลำนี้สร้างขึ้นมาเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวปฐมฤกษ์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก จากเมืองเซาท์แธมป์ตันของอังกฤษเพื่อไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เมื่อพูดถึงเรือไททานิกเชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเรือขนาดยักษ์สุดหรูที่จมลงสู่ก้นทะเลลึกและคร่าชีวิตผู้คนนับพันลำนี้เป็นแน่ ถ้าใครยังพอจำกันได้ เหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อเรือไททานิกที่เดินทางเที่ยวแรกจากเมืองเซาท์แธมป์ตันประเทศอังกฤษมุ่งหน้าสู่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ได้พุ่งชนกับภูเขาน้ำแข็งจนอับปางลงกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ราย ถือเป็นภัยพิบัติทางทะเลที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียว และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ คือเรื่องราวที่เชื่อกันว่า สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เรือไททานิกล่มนั้น เป็นเพราะอาถรรพ์คำสาปจากมัมมี่ของเจ้าหญิงอียิปต์ที่มีผู้แอบนำขึ้นเรือไปด้วยนั่นเอง เจ้าหญิงอียิปต์พระองค์นี้มีนามว่าเจ้าหญิงอเมนรา มีพระชนชีพในช่วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชในราชวงศ์ของอียิปต์โบราณ ซึ่งว่ากันว่าเจ้าหญิงอเมนรามีนิสัยที่โหดเหี้ยมชอบจับทาสและเชลยมาทารุณกรรม และเมื่อครั้งที่เจ้าหญิงสิ้นพระชนม์ลง พระศพก็ได้ถูกบรรจุลงในโกศหรือโลงศพไม้ที่ประดับตกแต่งไปด้วยทองและเพชรนิลจินดาอย่างงดงามตระการตา จากนั้นก็นำไปฝังไว้ในสุสานหลวงที่เมืองลูซอร์ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ได้มีกลุ่มมหาเศรษฐีหนุ่มชาวอังกฤษ สี่ คน ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศอียิปต์ และก็ได้เข้าไปชมสุสานหลวงอันเป็นที่ฝังพระศพของเจ้าหญิงอเมนรา และก็มีผู้เข้าชมมาเสนอขายโลงบรรจุพระศพมัมมี่เจ้าหญิงแก่เศรษฐีหนุ่มทั้งสี่คน ซึ่งในสมัยนั้นในหมู่คนรวยนิยมจะซื้อมัมมี่เอาไว้เพื่อใช้ตกแต่งบ้าน เศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งได้ตัดสินใจซื้อโลงบรรจุศพมัมมี่ของเจ้าหญิงอเมนราเอาไว้ โดยจ่ายเงินไปในราคาหลายพันปอนด์ และก็นำโลงมัมมี่กลับมาเก็บไว้ที่โรงแรมที่เขาพักอยู่ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนี้ นักโบราณคดีชาวอเมริกันท่านหนึ่งได้เสนอขายสินค้าให้กับเมเร โดยสินค้าที่ได้นำเสนอขายมานั้น นั่นก็คือหีบพระศพเคลือบด้วยทองคำทั้งหีบ เป็นสินค้าที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้ด้วยตาเปล่า นักโบราณคดีกล่าวว่าได้ค้นพบหีบพระศพนี้ที่วิหารอมอนราในทีบีส ซึ่งเป็นที่เก็บพระศพของบรรดาเจ้าหญิงอียิปต์โบราณ โดยโลงพระศพที่อยู่ต่อหน้านั้นมีการคาดการณ์ว่าควรจะมีอายุก่อนคริสต์ศักราชราว หนึ่งพันห้าร้อย ปี ซึ่งนักโบราณคดีได้กล่าวกับเมเรอีกว่ามันมีอาถรรพ์คำสาปที่แช่งเอาไว้ ซึ่งจำรึกไว้บนโลงพระศพ คำสาปแช่งนั้นมีความว่า มันผู้ใดบังอาจรบกวนสถานที่ซึ่งเป็นที่ร่างของข้าได้สถาปนาไว้ในอาณาจักรแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ มันผู้นั้นจะต้องพบกับภัยพิบัติอันน่าสยดสยองทุกวัน มันต้องตายทุกคน หลังจากนั้นไม่นาน นักโบราณคดีอเมริกันที่เพิ่งขายหีบพระศพใบนี้ให้ ได้เสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากที่ได้รับเงินจากเขาไปนั่นเอง เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ เขาจึงรีบส่งหีบพระศพไปเก็บไว้ที่บ้านในกรุงลอนดอน และสามวันก่อนหน้าที่จะเดินทางกลับไปที่ลอนดอน ขณะที่เขาไปซ้อมยิงปืน ปืนนั้นเกิดระเบิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้แพทย์ต้องตัดแขนทิ้งจนกลายเป็นคนพิการ จึงต้องให้เรือนำหีบพระศพล่วงหน้าไปลอนดอนก่อน พร้อมกับเพื่อนและคนรับใช้ เมื่อหลังจากอาการดีขึ้นแล้ว เขาก็จะตามไปที่หลัง เพื่อนและหญิงรับใช้ชาวอียิปต์ของเขาก็พร้อมใจกันตายโดยหาสาเหตุไม่ได้ คนงานสองคนที่ยกโลงพระศพขึ้นบันไดไปที่โกดัง ก็ได้ตกบันไดลงมาขาหักหนึ่งคน และหลังจากนั้นเพียงสองวันเขาก็ได้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขานั้นตัดสินใจเปิดหีบพระศพเพื่อดูมัมมี่ แต่แล้วพระศพที่ไม่มีลมหายใจนั้นกลับมีใบหน้าที่สวยงดงามราวกับเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ และกำลังจ้องมองเขาด้วยความเครียดแค้นอาฆาต แววตาคู่นั้นได้ปักลึกลงไปในหัวใจของเมเรว่าคำสาปนั้นมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เขาจึงหาผู้รับเคราะห์แทน โดยนำไปฝากไว้กับเพื่อนผู้หญิงร่วมชั้นสมัยเรียน ซึ่งเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น คำสาปของเจ้าหญิงอเมนราก็เริ่มต้นขึ้น แม่ที่แข็งแรงของเธอก็ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันแบบไม่ทราบสาเหตุ สามีก็ทิ้งเธอไป และเธอนั้นก็ได้ป่วยเป็นโรคประหลาด เธอจึงได้นำหีบพระศพมาคืนเมเร หลังจากที่เมเรได้รับหีบพระศพคืนจากเพื่อนหญิงของเขา เพื่อไม่ต้องตกอยู่ในคำสาปเขาจึงได้มอบหีบพระศพให้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอังกฤษ และเหตุการณ์สยองขวัญก็ได้เริ่มต้นขึ้นในทันที หลังจากที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อบัตรเข้าชม นักท่องเที่ยวที่ถ่ายภาพหีบพระศพจู่ๆก็ล้มลงในขณะที่ถ่ายภาพและก็ได้ขาดอากาศหายใจตายในทันที และในช่วงกลางคืนยามที่เฝ้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอังกฤษก็ได้ยินเสียงทุบตีอย่างบ้าคลั่งและเสียงร้องไห้ออกมาจากโลงศพ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ที่แตะต้องหีบพระศพในการนำเข้ามาไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอังกฤษ รวมไปถึงนักอียิปต์วิทยาผู้แตะต้องหีบพระศพในการจัดแสดงก็หัวใจวายตายหมดทุกคน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอังกฤษตัดสินใจมอบหีบพระศพให้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยจะจัดส่งทางเรือ และเรือลำนั้นก็มีชื่อว่าไททานิก การขนส่งในครั้งนี้เป็นความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผยจากบริษัทขนส่ง ซึ่งพระศพของเจ้าหญิงอเมนราได้ถูกซ่อนไว้ในใต้ท้องเรือ ทำให้เรือไททานิกต้องคำสาปและถูกทำลายลงด้วยมนตราโบราณนับพันๆปี และนั่นก็ทำให้ผู้คนเป็นจำนวนมากเชื่อว่าสาเหตุที่เรือไททานิกอับปางลงนั้นเป็นเพราะความพิโรธของเจ้าหญิงอเมนรานั่นเอง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นแค่คำบอกเล่าแบบปากต่อปาก เพราะจากหลักฐานคือบัญชีบันทึกสิ่งของที่นำลงเรือไททานิกไปนั้นไม่ปรากฏว่ามีโลงบรรจุพระศพมัมมี่เจ้าหญิงอเมนราขึ้นเรือไททานิกไปด้วย หากแต่ก็มีผู้คนอีกไม่น้อยที่เชื่อว่าก็เพราะนี่คือโลงศพจึงต้องแอบนำขึ้นเรือมาเพื่อไม่ให้มีใครรู้จึงไม่ปรากฏในบัญชีสิ่งของที่ส่งทางเรือนั่นเอง เรือโดยสารบริษัทไวท์สตาร์ไลน์ลำใหม่หรูหราจึงได้นำเจ้าหญิงอเมนราเพื่อเดินทางสู่นครนิวยอร์ก และในราตรีของคืนวันที่ สิบสี่ เมษายนของปีนั้นเอง ความหายนะอันน่าสะพรึงกลัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ปรากฏขึ้น เจ้าหญิงอเมนราได้พาผู้โดยสารอีก หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คนสู่ความตายในก้นบึ้งของมหาสมุทรแอตแลนติกจากเรือไททานิกซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจมที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งก็มีหลักฐานที่ขัดแย้งกันนะครับ จากข้อมูลของวิกิพีเดียเปิดเผยว่า มัมมี่ของเจ้าหญิงอเมนราเป็นหนึ่งในสาเหตุที่คนเชื่อว่าทำให้เรือไททานิกล่ม โดยวิลเลียมโทมัสเตดได้ปฏิเสธการที่มีคนกล่าวอ้างว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ซื้อมัมมี่แต่เขายอมรับว่าได้จัดแจงซ่อนมัมมี่เอาไว้ที่ใต้ท้องรถ เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้นำขึ้นเรือด้วย เขาได้เล่าให้ผู้โดยสารคนอื่นๆบนเรือฟังเกี่ยวกับมัมมี่ในหนึ่งคืนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการบิดเบือนเรื่องราวหรือความทรงจำที่ถูกดัดแปลงไปหลังจากประสบกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็มีพยานเล่าว่า ทันทีที่กัปตันเรือประกาศให้สละเรือก็ได้เห็นมัมมี่ตนนี้ปรากฏตัวขึ้นบนดาดฟ้าของเรือด้วย และเรื่องเล่าที่ขัดแย้งกันอีกเรื่องก็คือที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษได้ปฏิเสธว่าไม่เคยรับบริจาคมัมมี่เจ้าหญิงอเมนรามีแต่เพียงฝาโลงศพเท่านั้นที่พิพิธภัณฑ์นำมาจัดแสดงไว้ และฝาโลงศพนี้ก็ไม่เคยถูกนำออกไปจากพิพิธภัณฑ์เลย หลักฐานที่ขัดแย้งกันนี้ทำให้ผู้คนเฝ้าสงสัยว่าเรื่องลึกลับของคำสาปมัมมี่ที่เป็นเหตุให้เรือซึ่งได้รับการขนานนามว่าไม่มีวันจมดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ท้ายที่สุดก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตกลงแล้วเรือไททานิกได้บรรทุกโลงบรรจุพระศพของเจ้าหญิงอเมนราไปด้วยหรือไม่ หรือนี่อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขานที่เล่าต่อๆกันมาก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจมลงของไททานิกนั้นอาจจะเป็นดั่งคำสาปที่จารึกลงบนโลงพระศพเพราะเจ้าหญิงอเมนราอาจจะอยากอยู่อย่างสงบแบบไม่ต้องการให้ใครมารบกวนชั่วนิรันดร์ก็เป็นได้ และอีกเรื่องที่โด่งดังมากๆในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่ครับเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาหรือเปล่าครับ ปริศนาการข้ามเวลาเมื่อหญิงคนหนึ่งถูกช่วยไว้กลางทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เธอบอกว่าเธอมาจากเรือไททานิกซึ่งล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเรือไททานิกเรือยักษ์สุดหรูที่จมลงสู่ก้นทะเลลึกและฆ่าชีวิตของผู้คนนับพันลำนี้เป็นแน่ แต่เมื่อมีคนตายก็มีคนรอดเช่นกัน และสำหรับเรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เหลือเชื่อเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งจากเรือไททานิก เพราะเหมือนกับว่าเธอจะเดินทางข้ามเวลาได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นผมจะเล่าให้ฟังครับ ในวันที่ สิบห้า เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อเรือไททานิกที่เดินทางเที่ยวแรกจากเมืองเซาท์แธมป์ตันประเทศอังกฤษมุ่งหน้าเข้าสู่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ระหว่างทางนั้นเรือไททานิกก็ได้พุ่งชนภูเขาน้ำแข็งจนอับปางลงกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ รายและผู้โดยสารบางส่วนก็รอดชีวิตมาได้จากการช่วยเหลือของเรือที่อยู่ใกล้เคียง เจ็ดสิบแปด ปีผ่านไปในเดือนกันยายนคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบ เรือประมงสัญชาตินอร์เวย์ลำหนึ่ง ซึ่งกำลังแล่นผ่านภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นบริเวณที่เรือไททานิกล่มลง ในขณะนั้นเอง ลูกเรือก็ได้สังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งกำลังตะเกียกตะกายขึ้นจากผืนน้ำที่เย็นเฉียบ พวกลูกเรือต่างก็พากันตกใจ และก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเธอผู้นี้อย่างเร่งด่วน และเมื่อเรือประมงเข้าเทียบฝั่งที่กรุงออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ พวกเขาก็ได้ส่งตัวเธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และเมื่อแพทย์ได้ทำการรักษาเธอจนดีขึ้นแล้ว จึงได้มีการสอบถามถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับตัวเธอ ซึ่งเธอนั้นคือใคร เธอคนนี้มีนามว่าวินนี่ เคาส์ มีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวเมืองเซาท์แธมป์ตันแห่งอังกฤษ แต่ที่น่าแปลกก็คือ เธอบอกว่าเธอคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิก วินนี่ เคาส์ยังได้เล่าต่อไปอีกว่า ในคืนที่เรือไททานิกพุ่งชนภูเขาน้ำแข็งนั้น เธอกำลังนอนหลับอยู่ และก็ได้ถูกปลุกให้ตื่นอย่างรุนแรง เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบผู้โดยสารกำลังวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และก็แย่งกันขึ้นเรือชูชีพ ส่วนเจ้าหน้าที่เรือและลูกเรือ ต่างก็หนีเอาตัวรอด ไม่มีใครช่วยเธอเลย และเมื่อเรือค่อยๆจมลง เธอเลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำไป และว่ายเข้าหาก้อนน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะรอความช่วยเหลือ และเมื่อเธอขึ้นไปบนก้อนน้ำแข็งได้สำเร็จ ก็พบกับเรือประมงสัญชาตินอร์เวย์ลำที่ว่านี้เข้ามาช่วยและรับตัวเธอไป เธอหมดสติและตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ณแห่งนี้แล้ว ซึ่งฟังดูแล้วก็น่าเหลือเชื่อนะครับ เพราะลูกเรือประมงของนอร์เวย์พบเธอในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เรือไททานิกนั้นได้อับปางลงตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผ่านมามากกว่า เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว ที่เรือมรณะลำนี้ได้จมลงสู่ก้นทะเลลึก เพราะฉะนั้นหากเธอคือผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิกจริง เธอน่าจะมีอายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ไม่ใช่อายุ ยี่สิบเก้า ปีตามที่เธอบอก และที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ หน้าตาผิวพรรณและรูปร่างของเธอนั้นดูเยาว์วัย ไม่เหมือนคนอายุมากเลยสักนิด หรือที่เธอบอกว่าเธออายุ ยี่สิบเก้า ปีในตอนนั้นจะเป็นเรื่องจริง แน่นอนว่าเหตุการณ์ประหลาดนี้ยากที่จะมีคนเชื่อ ต่างคนต่างก็คิดว่าเธอนั้นเป็นโรคจิต แต่กระนั้นแล้วเมื่อเวลาผ่านไป หก เดือน วินนี่ เคาส์ได้กลายสภาพไปเป็นคนแก่อย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ และหนึ่งปีต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เธอก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคปอดบวมและโรคชรา ทิ้งไว้แต่เพียงเรื่องราวที่เป็นปริศนาที่ยากจะหาผู้มาพิสูจน์ได้ อย่างไรก็ตาม มีคนอีกมากที่เชื่อว่าวินนี่ เคาส์คือผู้ที่เดินทางข้ามเวลามาจากอดีต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องราวทั้งหมดอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า หรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา เพราะในรายชื่อของผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือไททานิกล่ม ก็มีชื่อของวินนี่ เคาส์อยู่จริง แต่ทว่าเธอผู้นี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นเอง นางเคาส์เป็นผู้รอดตายจากเรือไททานิกที่จมจริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่รอคำตอบมาจนทุกวันนี้ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด แชร์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ